สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับขนมเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะขนมมีรถเก๋งนะคะ มาแนะนำพี่ๆค่ะ คันนี้รถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็น Mazda 2 Sport 1.5 ตัว ห้า ประตูนะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้เจ้าของใช้งานมือเดียวเลยนะคะ สีขาวสวยสะอาดเงางามทั้งคันนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ คันนี้ไมล์น้อย ออปชั่นครบ พวงมาลัย multifunction มีแอร์แบ็กนะคะ เอ บี เอส กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะคะ ภายในนะคะ สวยเบาะผ้าเดิมๆเลยนะคะ สะอาดไม่ทรุดไม่โทรมเลยค่ะ สวยน่านั่งมากเลยนะคะ ขับขี่คล่องตัวเลยนะคะ ตัวนี้ประหยัดเชื้อเพลิงมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะกุญแจรีโมทนะคะ หารถแนวคล่องตัวขับง่ายประหยัดขับสบายแนะนำคันนี้เลยนะคะ สวยทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ อัตราเร่งดีไม่อืดไม่ควันขับขี่ทางไกลสบายหายห่วงเรื่องความร้อนเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กทรงสวยเลยนะคะ จัดแต่งทรงให้เรียบร้อยเลยค่ะ คันนี้ขนมเสนอขายเงินสดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูรถและทดลองขับได้นะคะ ที่นวมินทร์กทม เล่มเอกสารชุดโอนพร้อม สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ไม่สะดวกมาดูรถมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านวิดีโอคอลแอดไลน์คุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามีรถอะไรมาแนะนำจะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ